ผม
จ้าหวัดดี
ดีค่ะเจ๊นง
ทุกคนจ้า
โอ้ยคักดังคักอีหลีเนาะเลขอีหยังก็ที่มาที่ไป
เลขลับมุกดาหาร
รับมุกดาหาร
ดังคักแม่นบ่
อ้อดัง
ดัง
กี่งวดแล้วเจ๊นง
ไม่งวดที่บอกนี่บ่
อืม
ครับผม
งวดนี้งวดที่สองจ้ะ
งวดนี้งวด
บ่เพิ่นบอกนงมาน่ะสองงวด
สองงวดเข้าทั้งสองเลย
อืม
แม่น
เลขอิหยังก็เลขลับมุกดาหาร
แม่นจ้ะงวดนี้งวดที่สาม
งวดที่สาม
ค่ะ
อืม
งวดที่แล้วได้หลายบ่
เพิ่นได้50,000
อ
อืม
งวดที่แล้วนะ
ืม
คันมันออกตัวตรงในแห่งที่ได้หลายตัวที่เพิ่นเน้นนะ
อื
ครับ
จ้ะงวดก่อนพู้นน่ะเพิ่นได้200,000
ม อ๋อที่มา
200,000
แม่น
200,000
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ยอมเด้งวดนี้
เจ๊นงซื้อนำเพิ่นบ่งวดบ่หัน
เออ
งวดว่างหั้นบ่ได้ซื้อนำหลายจ้ะ
92 อืมได้อยู่แต่บ่ได้ซื้อหลายเนาะ
จ้ะ
งวดนี้สิเอาอีก
งวดนี้สิเอาอีกนั่นแหล้ว
สิเอาจักแสนจักล้าน
เพิ่นว่าเอื้อยบ่ยอมแพ้เพิ่นว่า เออคันเอื้อยบ่ยอมแพ้ก็บ่ยอมแพ้เพิ่นว่า
<laughs>
อืม
พอได้ พอโตพอได้ซื้ออั่นค่ายาให้แฟนโตว่าซั้นเพิ่นว่าเพิ่นเลยให้มา
อืม
ครับ
อืม
จ้ะงวดนั้นนงก็บ่เชื่อเนาะเพิ่นก็เอาฟาดซะนี่200,000
โอ้เสียดาย
งวดว่างหั้นนี่เข้า92เสยบอก99 เลาว่า
เออ เอา92 เที่ยก็ยังว่า
<laughs>
จ้ะ
มันมักเป็นก็ยังว่า
ส่วนมาก เขาเน้น99เหรอครับเจนง
แม่นค่ะ คือเลา
อืม
คันได้มาตัวใดนี่เลาสิเน้นคักคักนี่ตัวเดียวเลยแต่ว่าตัวอื่นน่ะสิเป็นตัวรองหั้นนะ
ครับ เขาเลยได้แค่50,000
แม่นจ้ะ
50,000ก็ถือว่าหลายอยู่เลยเนาะ
50,000ก็หลายอยู่
ครับสำหรับเรานะถือว่าหลายเลยสำหรับเขาก็ไม่
แม่น คันออกตัวเน้นเลาได้ครึ่งล้านเนาะได้500,000พู้นแหล้วเลาว่านะ
อืม
เออ
โอ๊ยคันเอื้อยได้หลายเอื้อยสิปันใช้อยู่เพิ่นว่า
อื
อื
ม
ม
เพิ่นแบบ เฮ้ยมันพลิกล็อกจั่งใดบุได้92
เอา99ก็ยังท่วงอยู่92เที่ยนี่แต่เก่านี่มันมักหลอย92เด้อก็ยังว่าเนาะ
แม่นจ้ะเอื้อยแม่นเอื้อยโบบอกอยู่มื้อนั้น
เออ บ่ได้หลายๆ
มาโตกันเสย
เอาแล้ว ทีนี้เขาส่งมาแล้ว เขามันเป็นเลขคำนวณหรือว่าเลขมีที่มาใช่ไหมที่เราเคยถามกันเนาะ
แม่น ค่ะเลขมีที่มาของเลาหั้นล่ะ
ครับ เจ๊นงฝันบ้างไหมงวดนี้
งวดนี้นงบ่ทันฝันแต่ว่า มักเลขทะเบียนรถ รถปิกอัป
อืม
เป็นหยังคือมักค่ะ
เพราะว่ารถร้างอีกแล้วคันร้างยามใดมันออกยามนั้นแหม
โอ้ยจั่งแม่นห่างคือกันเนาะ
เออ ทะเบียนรถอะไรเจ๊นง
8103
8103
จ้ะ
8103ทะเบียนรถ
แม่นจ้ะ
อันนี้คือมักเนาะ
มัก
แต่ว่าเลขลับไอ้มุกดาหารเขาส่งมาแล้วบ่
เลขลับมุกดาหารส่งมาแล้วส่งมาตอน2 โมงเช้านี่ล่ะจ้ะ ส่งมา
เอามา คัดลอกแหน่บัดนี้ เพิ่นสิมีโค้งสุดท้ายบ่ค่ะบัดนี้
เพิ่นว่างวดนี้เพิ่นมาแรงสี่เพิ่นว่า
โอ
อืม้
เพิ่นแรงเพิ่นว่าสี่สี่หยังก็ได้จับเอาโลดว่าซั้นคือจั่งงวดว่างหั้นเพิ่นให้เก้าเก้าหยังก็ได้จับเอาเพิ่นว่า
อืม
ครับ
ค่ะ
งวดนี้วิ่งสี่เลยใช่ไหมครับ
แม่นจ้ะ
สี่มาแรง
สี่มาแรง
โอ้
ตั้งแต่40ฮอด อันนั้นน่ะรูดเอาโลดแต่ว่ามักตัวใดจับคู่เอาก็ได้เพิ่นว่าสี่
ครับ ก็คือว่าเป็นเอื้อยฮักเอาง่ายๆพี่สาว
แม่นจ้ะ
ครับเขา ส่งมาให้เขาส่งมานี่เขาส่งมาตลอดเลยใช่ไหมเจ๊นงหรือว่าต้องเราต้องโทรไปขอก่อน
แม่น บ่เลาส่งมาให้เลย
อืม
คันเลาได้เดะเลาสิส่งมาให้เลย
อืม
ว่าแม่นบ่แม่นความเอื้อยว่าบ่
ครับ เข้าอีหลี
มันเข้าอีหลีก็ยังว่า
อืม
อืม
เอื้อยไม่ได้โม้เดะเพิ่นว่า
อืม
<laughs>
<laughs>
แต่ว่าเฮา
หมด มาเข้าตัวรองเฉยๆเนาะเจ๊นงเนาะ
จ้า
ถ้าเข้าตัวเต็มก็ถูกหลาย
ส่วนมากกันคนสิเน้น99แม่นบ่
แม่น แม่นจ้ะมันเลขบ่ได้กลับเนาะงวดว่างหั้นเนี่ย
อ่า ค่ะ
งวดนี้ก็มีสี่มีเก้าคือเก่า
อืม
เพิ่นส่งมา
เจ๊นงฝันบ่อยปานนี้มัน
ฝันว่า
หรือบ่
ฝันบ่นั่นฝันแต่หลายงวดแล้วแต่ว่า
อืม
งวดนี้น่ะยังบ่ฝัน
อืมเพราะว่างวดที่แล้วเจ๊นงว่าฝันเห็นช้างเนาะ
จ้ะงวดนี้ แม่นจ้ะ ฝันเห็นช้าง
อืม
งวดนี้น่ะมิดจีหลีคือเป็นนำปวดอั่นแก้มนี่ก็บ่จักเพราะหมอว่าอั่นหม้องนี้อักเสบว่าซั้นต่อมน้ำเหลือง
บ่ ปวดแข้ว ถือจนปวดแข้ว
อืม
<laughs> ลูกเลยว่าสงสัยโชคแล้วโอ้อั่นซวยแล้วสิโชคแล้วแม่งวดนี้สิถูกคักคักเพิ่นว่า
เออ เออ
เออ
ถือคักๆว่าติ
แม่นจ้ะ
บัดนี้อัน เพิ่นเน้นให้บ่ค่ะว่าสิเป็นตัวใดหลักเก้า
หลักเก้าเพิ่นเน้นจ้ะเพิ่นเน้นให้อยู่
อืมเน้นตัวใดน้อค่ะ
เพิ่นเน้นคักคักนี่คือ94
94
94
แม่นจ้ะ
สามตัวมีตัวไหนครับเจ๊
สามตัวนี่149กับ049
149 กับ 049
9 กับ
เออ
นี่คือชุดสามตัว
049
094 094บ่ผิด
094
จ้ะ
อันนี้คือชุดสามตัว
แม่นจ้ะ
ตัว
แล้วมีตัวไหนบ้างครับผม
มี49กลับหัวขึ้นหัวลงนำเป็น64
ครับ
9464
จ้ะ09 34 98แล้วก็00
00โอ้ย00จะมาอีกแล้วนี่
โอ้ย00นี่
บ่แน่
ปราบเซียนในได้00นี่เนาะ
ออกเที่
<laughs>
เนาะ
ยหนึ่งเนาะมื้อนั้นได้อยู่00
จ้ะ
อืม
ท้าจนว่าหลายปี <laughs> เป็น 10 ปี
<laughs>
<laughs>
ยังออก
ครับ
สิมาปราบเซียนเด้อ
หรือว่าสิมา00ก็บ่แน่เดะเนาะ
อืม
ไม่แน่นะครับ
จ้ะเพิ่นวงไว้อยู่
อืมก็ไม่แน่แล้ว โอกาสมาได้นะเจ๊นงเนาะ
จ้ะโอกาสมีโอกาสมาได้
ให้เพิ่นยกให้เบิ่งแหน่นะ
จ้ะยกเบิ่งเนาะ
อ่ะยกให้ดูหน่อยครับเจ๊นงครับ
ตัวในวงกลมเด้อจ้ะเป็นตัวเน้นของเพิ่น แต่ว่าอันดับแรกก็คือ9464นี่ล่ะ ตัวเน้นคัก
อืม
จ้ะ เพิ่นว่าสี่มาแรงงวดนี้เยบ่ยอมแพ้ดอกเอาจนได้ล่ะว่าซั้น
อืม
ครับ
94แล้วเนาะ9464
จ้ะลับมุกดาหาร
พอเอียงมาทางพี่นำได้บ่ ตัวเน้นนี่ตัว94แล้วก็อิหยัง00ก็เน้นบ่
00ก็เน้น
โอ้
เลขบ่กลับ
สร้างว่าแต่บัดนี้
จ้า
พี่น้อง00ก็มี
แต่ว่าเอาท่อกันก็ได้เพราะว่าบางหันยังออกตัวรองอะนะ
อืม
จ้ากันไว้ก็ดี
อืม
เราก็บ่จักว่ามันสิออกเต็มออกรองคือว่า
คือกัน <laughs>
เมื่อกี้ FC คอมเมนต์มาบอกว่างวดที่แล้วเขาถูกกันเท่าไหร่นะเจนง
เว้ยถือกันแสนอยู่เด้
อืม FC ถูก
FC น่ะ FC ถูกตัวกันแหม
เออที่เขาโทรมาที่เขาโทรหาเจนงอะเหรอ
เพิ่นได้เป็นแสน แม่นจ้ะ
ปาด
เพิ่นว่าเพิ่นได้อยู่ตัวกันโอ้อันเจ้าก็เน้นเล่นหนักเนาะตัวกันน่ะห้วยข้อยก็เล่นเท่ากันเบิดแล้วว่าซั่นแล้วว่า
เออ
ได้จักแสนก็
ได้เป็นแสนจ้ะ
โอ
FC ได้ถู
อืม
้โอ้
กนะ
FC
บ่แม่นแย่ฮักถูกเด้
เอ๊ะฮักถึง50,000
50,000 <laughs> ผู้บอกถูก50,000 แหม
เขาไปทุ่มเก้าเก้าหลาย
เออ
จ้าไปทุ่มเก่าๆหลายแต่ว่า FC น่ะแกเอาตัวกัน
ครับ
เอาตัวกันน่ะแกว่าโทรมาบอกว่าเจ้ถูกบ่ว่าซั่นผมได้อยู่ได้เป็นแสนเพิ่นว่า
โอ
โอ
จ้า
้
้
FC ถูกแทนถูกโตกัน
แล้วเจนง ไอ FC โทรหาเจนงหลายไหม
โทรหลายอยู่จ้ะ
<laughs>
สายใหม่เลย
สายไม่เลย
โทรจนสายไหม้
โอ้ คือคักแท้ละเนาะ ก็เป็นแนวทางนะ FC นะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อัน
งวดที่แล้วก็ถือว่าเข้าอยู่ 9229 เนาะ
จ้ะ งวดนี้ก็คือสิบ่ได้นอนดอกเบิ่งทรงคันมันเข้า
92 เป็นจั่งใดสาย
เห็นปะ
สายใหม่
โอ
สายไหม้
ต้องติด
<laughs>
คันถือต้องติดต่อเจ๊นงเนาะ
จ้า
เพราะว่าเจ้าของเขาไม่ออก
แม่นจ้ะเจ้า
เขาย่านวะ
บ่เจ้าของเขาอั่นว่า
ไม่อยากดัง
บ่อยากดังอยากอาย
กูอยากอาย
จ้ะ
อืม
ไม่เป็นไรให้เจนงพูดแทนก็ได้เนาะ
เป็น
เป็นอยากอาย
เลาว่าย้านนั่นมันดังแรงมันสิอั้นมันสิซื้อได้บ่เลาว่า
อืม
อืม เดี๋ยว
ฟ้าว
บัดนี้เจ๊นงมักตัวใดล่ะเจ๊นง
ยกก็ได้ครับ เอา
ใน
ส่วน
อีกสักรอบ
นี่บ่จ้ะ
อืม
ในเลขอันเลานี่
อืม
ยกเลยครับเจ
มักคือกันกับเลาเลยจ้ะ94
อืมเลขมักเลยแม่นบ่
มักแบบในวงเลาเลยล่ะน้องว่ามักอยู่
อืม9449 6446
เป็นแนวทางนะครับ
อันนี้เพิ่นสิ
แล้วแต่วาสนา
ถ้าฟังโค้งสุดท้ายอีกห่าเพิ่นได้เนาะ
จ้า